เจอ The Snack
พี่ท้าตอบยัง
หายเหรอวะ
ท้าตอบช่องนี้เลยหา ohana ครับผมแน่จริงกินผักให้ดูหน่อยฮะ
สรุป Vegetable อ่ะ
Vegetable
สำเนียงได้เนี่ย Vegetable Challenge อ่ะนี่ผักเอ้ยกูจะไม่แดกธรรมดาพวกกูจะปั่นเลย
ปั่นให้มันละเอียด
ให้มันเป็นน้ำ
เอาเครื่องปั่นมา
เป็นอะไรเนี่ย
เจ็บคอไอ้สัตว์เลยเราเกินไปหน่อยมาแนะนำผักกันดีกว่าเรามีแบบว่าผักเยอะแยะเลยคนอื่นเขากินกันแบบว่าอยู่ดีก็กัดกินเลยแบบว่าไม่สนใจอะไรไอ้นี่บางคนก็กัด
ใช่ ห้า
เราจะไม่กินอย่างนั้น
มีดมึงจะทิ่มหน้ากูอยู่แล้ว
มา นี่อันนี้คืออะไรนะ
มะเขือยาว
มะเขือยาวนี่คืออะไร
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
โอ้ยน้ำแตก
ใส่เอาไว้ในเครื่องปั่นครับผมอันนี้คืออะไร
ขิง
ขิงอ่ะขิงใส่ไปนี่คืออะไร
มะละ
มาละ
ผู้หญิงบางคนใช้ในทางที่ผิด
ใช้ไง
เป่า
18 บวก 18 บวก
ช้าเหลือเกินจับมะระใส่เครื่องปั่นแครอทอันนี้กระต่ายชอบกิน
แครอท
ทำไมอะรู้ได้ไง
การ์ตูนมันก็เป็นปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก
อันนี้บูอะไรนะป้อม
บวบ
บวบ
เออนั่นแหละ
หั่นไปสัตว์
อันนี้คือบวบ
เฮ้ยหั่นดีจังวะ
หั่นไปนี่
น้ำเต้า
มันระเบิดด้วยนะ
มึงเล่นของผิดประเภทอ่ะ
ใส่เข้าไปอันนี้
มะนาว
ลูกแม่งเลย
เฮ้ยเราลวนปั่นไม่ได้
แตงกวา
แน่แต่เขาประกาศมาก่อนไหมเนี่ย
เอาก่อนนี่หอมหอม หอม
อันนี้มันกันหอมนี่มันกันน้ำตาไหลได้นะไม่เชื่อลองเอาถูดู เนี่ยกันมันจะกันน้ำตาไหลได้ไม่ให้น้ำตาไหลเลย
โอ้มา โอ้ยมาจริงมาจริง อันนี้คือตะไคร้ครับผม
เขาให้หั่นตรงนู้น
เขาใช้หัวมัน
ใบเขาไม่ใช้
นี่นะ
เฮ้ยอันนี้พออันนี้พอ
เฮ้ยเราใบ
มึงไม่ทำ
ใบมะกรูดใบมะกรูดใบมะกรูด
ใบมะกรูด
เอาขาเลยพ่อม
มีอะไรวะยังไม่ใส่วะพริก
โดนตะไคร้ทิ่ม
พริกป่ะพริก
พริก แต่ว่านะขอตบสักที เขาทำงานกันแบบ
เอาอุด
ไอ้
เอาหน่อยเอาหน่อย
ทำหน้าที่หน่อยมาทำหน้าที่มา
สักทีเอา ทะเลาะกับเมียเราเนี่ย
มึงดูหม่นหมองกับชีวิตมึงนะ
ชีวิตมึงดูแห้งมากอ่ะนี่ปรุงรสไหม
เฮ้ย
ตัวช่วยนิดนึง
รสอะไรเนี่ย
รสอะไรรสไก่ ใช่รสไก่ทีมงานเอาน้ำเปล่ามาผม
นี่นะ
รสน้ำเปล่าหน่อย
อันนี้พริกสด
โอ้ย
นี่เขาเรียกว่า
สตอสดอส
ต่อดอง
ลองพิสูจน์กินก่อนนะมึงลองก่อน
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ใครตดไว้เฮีย
อุ้ยเฮีย
เอาน้ำ
เอาน้ำบอกได้ไหม
เอาใส่
หรือเทน้ำนี่เทแม่งเลยน้ำเปล่าไม่ต้อง
โอ้ย
ตรงนั้นดิ
โอ้ยเหี้ยหกใส่มือ
ไม่อยากพันเจ๊ต้องไปสู้เลย
โอ้ยแล้วโดนหน้ากูด้วย ไอ้เหี้ย อุ้ยยักษ์ตาเลยอ่ะ
โอ้ยมา
ฝาอยู่ไหน
วิธีการปั่น
ไม่มีฝาเหรอ
ฝา จะบอกว่าการกินผักมันไม่ใช่เรื่องยากใครๆก็กินได้ใช่ไหม
ใช่ มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย
มีประโยชน์
ไม่จริงอันนี้กูค้านไว้คนหนึ่ง
ไม่จริงอะไรจริง
กินไม่ได้บางคนก็กินบางคนก็ไม่กินกูเนี่ย
ก็นี่ไงเราถึงมารณรงค์ให้คนกินผักกันไง
ใช่
ร่างกายจะได้แข็งแรง
ใช่
กำยำ
ล้ำเลิศกามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งโหดแกงแรงนะโหด
ไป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 
อดทนยอมใจแม่หยุดนะยอดเฮ้ย
ไม่เราเองเลย
เราเต้นกันสี่คน
มันยืนทำอะไรเนี่ยเขา สนุกสนานกันอยู่
ยืนรอมันเบรกไม่เบรก
กูสาบานว่ากูเต้นเมื่อกี้
นะได้นะ
เต้นไอ้สัตว์
ไหนเต้นยังไงไหนเต้นยังไง
กามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งโหดแกงแรงนะโหด
ไปไป
อดทนยอมใจแม่หยุดนะยอดเฮ้ย
ไป
นี่ก็ทีมากเลย
มาได้ฝาแล้ว
เฮ้ยฝาอยู่ไหน
นี่อยู่นี่
นี่ไงปั้น
เบอร์3เลย
เบอร์3เอ้ยยาวหน่อยยาวหน่อยยาวหน่อยเฮ้ยลั่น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 
ลากันนี้ลากันนี้
เฮ้ยแว่นแตกเลย
แว่นแตกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตั้ง 49 บาท
เฮ้ย เราลืมใส่นี่เปิดเปิดเปิด
ใส่แล้วมั้งเฮ้ยเริ่ม
ใส่ไปแล้ว
ยัง
ทะเลาะกับเมียมาเนี่ย
ใส่ไปใส่ไปใส่ไปนี่
ไปเปิดมึงก็เปิด
ใส่ไป เฮ้ยเหี้ยแทง
โอ้ยสัตว์
อุ้ยหน้าตาเหมือน ป้าบ
ชิดแค
โอเคยังวะโอเคยังวะ
่
กินหรืออะไรโอ้โหไอสัตว์บูดด้วยไม่ได้ไอ้เหี้ย
แดกแบบละเอียดเนี่ยแหละเดี๋ยวให้หมดแก้วเลยนะเว้ย
แก้วเลยอ่ะ
เฮ้ยการกินผักใครๆก็กินได้
ใช่มีประโยชน์ใช่ลืมไป
มีประโยชน์มีประโยชน์
ทำให้ร่างกายแข็งแรง
ใช่ล้ำเลิศกับ
ขับถ่ายสะดวก
จิตใจพวกมึงทำด้วยอะไรกันวะฮะ
เราต้องเป็นตัวอย่างให้แก่เยาวชน
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
สนับสนุนให้กินผัก
มาเราจะมาดื่มผักกันดีกว่าเนี่ยดาราคนอื่นก็ใช้นะเอาผักมาปั่นกันอะไรเงี้ย
พี่เติบ เอาเหรอ กินคีนอะไรอย่างเงี้ย
เล่นกล้ามไงเล่นกล้าม
พวก ไม่ว่าจะเป็นชมพู่
โอ้ย
โอ้ยสัตว์เหมือนน้ำพริกอะ
เฮ้ย ใครทำหน้าแหย่โดนตบ
เอาดิ
ผักก็ต้องโดนลงให้เขากินผักกันเด็กเด็กน้องๆหนูๆ
ใช่มันอร่อย
ผักมัน
แล้วถ้ากินพร้อมกันใครจะตบอ่ะ
กินไปคุยไป
อ๋อแบบว่าปาร์ตี้
อ๋อ
ปาร์ตี้
งานเลี้ยงสังสรรค์
ปาร์ตี้ผัก
เชื่อหน่อยปาร์ตี้ผักปาร์ตี้ผัก ใครทำหน้าแหย่โดนตบโอเคนะ ก่อนเลยเนี่ย อย่าทำหน้าแหย่ดิ
เหงื่อแตก ไม่ด้วยปกติแล้วนะครับคุณอู๊ดนี่เขาไม่กินผักอยู่แล้ว
ใช่
ที่อะไรที่เป็นผักแดกไม่ได้เลยอ่ะ
ต้องบังคับ
ใช่เพราะอู๊ดเลยอ่อนแอไม่กินผัก
ใช่มึงเลยไม่แข็งแรงไง
ใช่ ไม่แข็งแรง น้องๆหนูๆครับผมผักเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆเลยครับผม
ใช่ครับคุณน้ำ
มาเรามาเชื่อกันดีกว่า
เช
ก่อนตอนเรากินไปแล้วก็บอกคุณประโยชน์ของผักชนิดนี้ด้วย
อ่า
ครับผมใครก่อน
นะครับผม
เห็นไหมครับ
กัด
โอ้ยเหี้ยโดนกู
เห็นไหมครับว่าผักมันกินง่ายใครๆก็กินได้
เนี่ยดูดิเดี๋ยวผิวดิ
ครับ
อีดอกผิวเปล่งปลั่งเลยดูดิ
เปล่งปลั่งเลย
ผลของมะเขือเทศออกมาแล้ว
ดูแดดนี่ดูแดดนี่เป็นประกาย
ยิ้มด้วยนะยิ้มด้วยนะ
ยิ้มสู้ยิ้มจ้า
มา ผักมีประโยชน์
อร่อย
อร่อย
อร่อยจังเลยอ่ะ
อร่อยยี่เป็น
เยอะอร่อยอ่ะ
แต่ว่าดูดีอ่ะ
แดกผักแล้วไม่มีหมูกรอบ แดกผักแล้วไม่มีหมูกรอบ
เฮ้ยผมขอเพิ่งแดกเลยเมื่อเย็น
อ๋อ
เฮ้ยใครว่าทำหน้าแหย่โดนตบอ่ะ
มึงอะตัวดีไอ้สัตว์อะไร
โอ้ยโอ้โห
มันไม่ไหวจริงเว้ย เฮ้ยมันไม่ใช่แค่เหม็นเขียวนะเฮ้ยมันไม่ใช่เหม็นเขียวมันอร่อย เอออร่อยอร่อยเชื่อเชื่อเชื่อ
เชื่อเชื่อ
โอเค
ไม่กิน
ยิ้มยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้ม
ยิ้มหวานอร่อย
อร่อยครับผม
ใครว่ามันกินยากอ่ะ
อร่อยง่ายกินง่าย
กินง่ายชิบหาย คือดีคือดี
หมดเลยหมดเลย มาหมดเลยโอ๊ยโอ๊ยจับมือผักไปโอ้โห เหมือนจะตายอ่ะหมดเลยนะ หมดเลย
เลยมา
หมดเลยเหรอ
1 2 3อร่อยครับผม
อร่อย
หอมรส
อร่อยจริง
เฮ้ยเข้าตา เฮ้ยพริกเข้าตา
ต้องไปช่วยแต่ปากกูเลยไอ้เหี้ย
คือการกินผักอ่ะ
เอานี่ออกก่อน
ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยดูเรากินแบบสบายๆชิวๆ
สบายมากครับอร่อยมาก
ดูดิร่างกายแข็งแรงมีกล้ามขึ้นมาเลยอีดอก
รสชาติหวานมากเลยรสชาติของน้ำผัก
ขอชวนหนูๆน้องๆกินผักกันนะครับผม
มา
Vegetable Challenge
Vegetable
Vegetable โอเคโอ้หน้าเราจะไม่ท้าใครต่อ
ครับ
กูสงสาร
สงสารตัวเองไหมไอ้เหี้ย
โอเคถ้าชอบใจครับผม ohana เราในเพจครับผมมีขึ้นตรงนี้เลยตึงใครอยากให้เราทำอะไรคลิปหน้ากดแฮชแท็ก ohana และตามด้วยสิ่งที่อยากให้เราทำ
ครับผม
วันนี้ohana ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ไอ้คอร์ด
เดี๋ยวก่อนครับ
ไอ้คอร์ดยัง
เดี๋ยวครับเรียบร้อย
ไป
กูคิดว่าจะเล่นไอ้บิ๊ก
เอาบักเอาบักไม่ได้แดกเลยเอาบัก ยังไม่ได้แดกเลยไอ้เหี้ย
กิน
เอาบักเอาบักปากไอ้เหี้ย ไอ้บิ๊กมา
เฮ้ยเดี๋ยวถอดเสื้อก่อน
ช่างแม่งเลยเอาบัก
ผักดีมีประโยชน์ ทุกคนร่างกายแข็งแรง
แรงแน่นอนครับผมกินผักกันเยอะๆฮะ
กินกันเยอะนะครับ
อย่าเยอะขนาดนี้นะ